โย สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกๆคนด้วยฮะ อยู่กับผมออโต้ patch สามจุดเจ็ด กำลังจะเข้ามาแล้ว ผมจึงจะมาแนะนำแนวทางการสุ่มกาชาให้กับเพื่อนๆครับ ย้ำนะว่านี่คือแนวทางดูเพื่อเป็นไอเดีย ไม่จำเป็นต้องยึดตามผมเป็นหลักก็ได้นะ คุณสามารถเลือกเปิดตามความชอบ หรือความเหมาะสมใน ไอ ดี ของคุณได้เลยครับ อวยตัวไหนชอบตัวไหน ลุย แต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากัน มีเพื่อนๆถามว่าออโต้หายไปไหน ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย เออผมไม่ได้หายไปไหนครับ พอดีคอมเครื่องเก่าเสียจากไปเรียบร้อย ทีเนี้ยก็เลยไปถอยคอมเครื่องใหม่ไปประกอบคอมมา แต่อยู่ดีๆคอมเครื่องใหม่อ่ะการ์ดจอมีปัญหาเว้ย มันก็เลยยังไม่สามารถทำงานได้ ผมอ่ะก็ต้องส่งตรวจเช็คที่ศูนย์ก่อนนะครับ นั่นแหละก็เลยห่างหายจากการลงคลิปไปช่วงช่วงหนึ่งโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นหลักกันครับ เออ แต่ก่อนที่เราจะวิเคราะห์ตู้กาชานะ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe นะครับ หรือยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้ผมมีคลิปสำคัญที่จะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นคือไกด์ฉบับเต็มของ Cyrene นั่นเองฮะ คลิปค่อนข้างยาวเลยนะ เกือบเกือบชั่วโมงอ่ะ คือแบบจัดหนักจัดเต็มละเอียดยิบเลยแหละ โอเค แต่ก่อนที่จะไปถึงคลิป Cyrene นะครับ เอาเป็นตู้กาชา สามจุดเจ็ด ก่อน มีทั้งหมด เจ็ด ตู้ตึงๆครับ หนึ่ง ตู้ Cyrene และ แอล ซี ประจำตัวจะเป็นตู้อยู่ยาวๆตลอดทั้ง patch สามจุดเจ็ด เลย อย่างว่าแหละตัวอวยค่ายโฮโยเนาะเขาก็เลยจัดหนักจัดเต็มให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาช่วง phase แรกจะมี สาม ตู้อยู่ถึงวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด Hyacine ข้าว Tribbie และ phase สองจะมีอีก สาม ตู้ครับมาต่อกันเลย ตู้นอน ตู้แมว และพี่ Mydei ทุกตู้จะใช้ rate up สี่ ดาวร่วมกันโมเจอน้องลิงเปล่า แอล ซี สี่ ดาว Cyrene ซันเดย์โยมิเต้นลำกับแบ็กสวอนเห็นตู้กาชาแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างฮะ มีใครเล็งตู้ไหนเป็นพิเศษไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยอยากรู้อะว่าตู้กาชาเยอะขนาดเนี้ยเพื่อนๆอยากจะสุ่มหาตัวไหนกัน ส่วนตัวผมนะ ยังไงผมก็ต้องรีวิวทุกตัวละครอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหลืออีกแค่หนึ่งตัวแหละที่ต้องเปิดมารีวิว นั่นก็คือ Cyrene ครับ มีแผนว่าวันตู้เข้าจะเปิดถึง อี หก เลย ใครที่จะมาลุ้นด้วยกันก็ไว้เจอกันช่วงเช้าตอนไลฟ์สุ่มกาชา หรือใครที่อยากจะฝากเปิดกาชานะครับก็มาร่วมสนุกสามารถจองคิวใน Discord ได้ ตัว Cyrene เนี่ยที่ผมจะเปิดมาผมก็กะว่าจะสะสมเป็นคอลเลกชัน อี หก ใน ไอ ดี นั่นแหละ ทีนี้เราจะมาดูจุดเด่นแต่ละตัวละครกัน ผมจะแชร์ประสบการณ์จากเซิร์ฟ creator ที่ผมได้ทดลองเล่น Endgame สามจุดเจ็ด มาทั้งหมดแล้ว ก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนครับ เริ่มกันที่ตัวใหม่เลย Cyrene ผมสรุปให้แบบสั้นๆนะ เอาแบบเข้าใจง่ายๆลิงๆ Cyrene น่ะเป็นตัว buff True Damage ให้กับทั้งทีม มี power หลักๆ อยู่ที่ท่าไม้ตายครับ เมื่อกดครั้งแรกสามารถทำให้ทุกตัวละครในทีมท่าไม้ตายเต็มได้เลยนะ ในหนึ่งการต่อสู้นะครับ จากนั้นน่ะ Cyrene ก็จะเป็นการโยน buff ให้กับตัวละคร Amphoreus ตัวไหนก็ได้ แนะนำใช้กับตัว Amphoreus จะ buff ได้คุ้มกว่า ซึ่งแต่ละตัวมันก็จะมี buff พิเศษแยกแตกต่างกันออกไป บางตัว buff อยู่ถาวร บางตัวต้องคอยกด buff ใส่ให้เรื่อยๆ หลักๆก็เอามาเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวละคร Amphoreus นี่แหละ แปลว่า Cyrene นั้นจะ Impact ต่อทีมมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับการเก็บเกจท่าไม้ตายที่เป็นรูปหัวใจตรงตรงนี้ครับ ถ้าทีมความทรงจำอันนี้เก็บได้เรื่อยๆ แป๊บเดียวเต็มแล้ว เพราะถ้าเกิดมีพวกเหล่า summon อ่ะมันจะ gen stack ให้ Cyrene ได้ดีมากๆ การวนท่าไม้ตายจึงไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าเกิดเป็นทีมที่ไม่ใช่แก๊งความทรงจำล้วนทั้งทีมอะครับ มันต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บเกจท่าไม้ตายสักพักหนึ่งเลย ผมยกตัวอย่างนะอนักซากว่าจะได้ใช้ buff ของ Cyrene ก็ล่อไปท้าย cycle และหรือ Mydei อันนี้ก็เหมือนกันครับจากที่ test มาก็เป็นท้าย cycle คือเข้าใจแหละ เพราะว่า buff มันค่อนข้างที่จะเพิ่มความแรงได้ในระดับหนึ่ง มันก็เลยต้องใช้ระยะเวลา ซึ่งมันเป็นท้าย cycle ก็จริงนะ แต่มันสามารถแรงจนปิดมอน wave แรกตายได้เลยถ้าคุณอยากให้ท่าไม้ตายของ Cyrene นั้นไวกว่าปกติ มันต้องอาศัยการคำนวณ speed ในแต่ละทีมแยกกันอีกทีหนึ่งครับ ผมยกตัวอย่างนะนอนเนี่ยถ้าเกิดเล่นแบบปกติทั่วไปกว่าจะได้แปลงร่างอ่ะก็ล่อไปท้าย cycle และและเหลือ turn ได้ตีอ่ะแค่ หนึ่งถึงสอง turn เองนะครับ ทีนี้ผมเลยทำการจูน speed ใหม่ครับให้นอนอ่ะไปแปลงร่างช่วงกลาง cycle จึงทำให้ตัวของเขาอ่ะมี turn เล่นในช่วง cycle แรก สาม turn เอ่ออันเนี้ยเดี๋ยวมันจะลึกเกินไป เอาไว้เดี๋ยวไปคุยแยกในคลิปไกด์ Cyrene ในวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าผมสรุปให้เลยแล้วกัน Cyrene คือตัวละครที่เหมาะเอามาเล่นกับตัว Amphoreus ครับถ้าเป็นนอก Amphoreus จากที่ทดลองมาแล้วใช้ Tribbie ดีกว่า หรือใช้ตัว support แบบกว้างๆก็จะดีกว่านะฮะอีกแบบหนึ่งถ้าในอนาคตมีตัวความทรงจำเพิ่มมา Cyrene ก็อาจจะมีทีมใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นทีมที่ไม่ใช่ความทรงจำล้วน ความทรงจำทั้งทีม ให้มองว่า Cyrene น่ะเป็นทางเลือกเพิ่มเติมเข้ามา หนึ่ง ทางเลือกครับผมยกตัวอย่างทางเลือกคือยังไง ไอ ดี ของคุณติดปัญหาแย่งซันเดย์หนักมากทีมนู้นจะใช้ซันเดย์ทีมนี้จะใช้ซันเดย์เนี่ยแหละคุณก็เอาซันเดย์ไปเล่นทีมอื่นได้เลย แล้วถ้าเกิดเป็นตัวละคร Amphoreus คุณก็เอา Cyrene ไปลงตำแหน่งนั้นน่ะทดแทน คือมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องการ buff นะ แต่มันใช้เล่นในตำแหน่งเดียวกันได้นะครับ ก็คือการ buff ตัวละครอย่างอนักซาไมเดนอนพวกเนี้ยผมลองทดลองเล่นมาแล้วค่อนข้างโอเคเลย ส่วนอากริอาก็ยังคง need ต้องการซันเดย์เป็นหลักอยู่ดี ส่วนถ้าเกิดเป็นทีมความทรงจำล้วน โอ้โห อันเนี้ยขอไฮไลท์ดอกจันไว้ ร้อย ล้านดวงครับ ว่านี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของทีมน้องข้าว ทีมนี้โหดมากจากที่ test มาครับ มันเป็นทีมที่ดีที่สุดของ Cyrene เลยแหละ แล้วทีมนี้ทีมเดียวตบได้ทุกคอนเทนต์ Endgame สามจุดเจ็ด ไม่ว่าจะสถานการณ์เจอมอนหมู่ เจอมอนเดี่ยว จะ เอ็ม โอ ซี จะ fiction จะอโพโอ้โห ลงได้หมดเลยครับ และประเด็นคือสำหรับสายลิงสาย auto นะฮะ นี่คือทีมที่การปล่อย auto นั้นเล่นได้ใกล้เคียงกับการเล่นมือมากที่สุดในหลาย ๆ ทีมที่ผม test มา คือมันแรงกันทั้งทีมอ่ะ มันบ้าบอมากครับ ใครที่อยากหาจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายในทีมข้าวนะ นั่นแหละ Cyrene น่าสุ่มมาก มันคือ perfect team เลยครับ ถ้าชอบก็เปิด หรือถ้าคิดว่าตอบโจทย์ก็เปิด ส่วนถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นทีมข้าวหรือทีมความทรงจำเป็นหลักอยู่แล้วอ่ะคุณจะข้ามไปรอตัวละครดาวใหม่ก็ข้ามได้ ถัดมาครับน้องข้าวกับไฮยาซิน ข้าวจะเป็นตำแหน่ง main ดี พี เอส หลัก ส่วนไฮยาซินจะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เพราะ มาอ้วงนั้นทั้ง heal นะฮะทั้งเสริม damage ช่วย save ทีมทั้งเชิงรุกและเชิงรับเก่งมากๆให้ไอเดียแบบนี้ถ้าจะเปิดข้าวต้องเปิดไฮยาซินมาเล่นด้วยนะถ้าไม่มีไฮยาซินในยุคยุคนี้มันค่อนข้างแตกต่างครับก็เลยกลายเป็นว่าถ้าคุณเปิดข้าวแล้วไม่มีไฮยาซินคุณก็ข้ามข้าวไปรอ ดี พี เอส ตัวใหม่เลยส่วนถ้าเกิดคุณจะเปิดไฮยาซินเฮ้ยอันเนี้ยโคตรน่าเปิดเพราะมาอ้วงอะทีมเยอะทีมกว้างนะครับเป็นอีกหนึ่งในตัว top ๆที่กันตายได้ดีมากๆในเกมเกมนี้ก็เลือกเอานะว่า ไอ ดี ขาดอะไรจะเปิดน้องข้าวก็ลุยถ้าเปิดมาแล้วทีมครบยิ่งดีเลยหรือไม่อย่างน้อยอ่ะต้องมีไฮยาซินคู่กันกับน้องข้าวเว้ยต่อมาครับ Tribbie meta ปัจจุบันอู้นี่ก็เก่งทีมกว้างเหมือนกันและ อี หนึ่ง ค่อนข้างที่จะขี้โกงเลยยกตัวอย่างอืมช่วงนี้นะครับที่นิยมเล่นกับ Tribbie ก็จะมีเซเบอร์ตำแหน่ง main ดี พี เอส เอา Tribbie มาปั่น stack อย่างเฮอร์ต้าเองนะครับก็เล่นกับ Tribbie ได้เก่งหรือน้องข้าวเวอร์ชันที่ความทรงจำไม่ครบสี่จะเล่นเป็นสามความทรงจำหนึ่ง Tribbie ก็เล่นได้เช่นกันอีกแบบนึงอภิไมเดย์โอเคอันเนี้ยเป็นสเกล เอส พี เอามาเล่นด้วยกันได้นะครับและ Tribbie ก็ยังมีบทบาทในการช่วยตีมอนหมู่ใน fiction ด้วยครับรวมถึงเป็นตัวละครประสานที่ใส่แดนแดนเร่ง action ให้ทีมได้เก่งมากๆก็ยังคงอยู่ในระดับ meta อยู่ดีคุ้มค่าต่อมานอนถ้าไม่มีเซริด้าข้ามเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะว่าการได้อุกกาบาตแบบเบิ้ลอีกลูกหนึ่งมีไม่มีมันต่างกันด้วยมีอีกหนึ่งไอเดียครับถ้ามีงบพอจะเอาโหดเลยก็คือไปนอน อี สอง เพราะว่านอน อี สอง เนี่ยที่อยากจะชวนไปมากๆเลยเนี่ยไปแล้วมันคุ้มนั่นเองครับ อี สอง นอนเป็น E ที่โหดที่สุดในบรรดาตัว ดี พี เอส ทุกตัวในเกมเลยนะปัจจุบันนี้แล้วสเกลมันเพิ่มแบบขึ้นพรวดเลยนะนับแค่ตัวเขาคนเดียวนะก็เก่งมากๆแล้วอะที่เหลือค่อยเอาทีมมาเสริมเอาคุณจะสุ่ม อี สอง มาไว้ก่อนแล้วรอเซริด้า rerun ก็ได้ในคอนเทนต์ Endgame สามจุดเจ็ด ก็ยังเก่งเหมือนเดิมทั้ง อี ศูนย์ ที่เล่นกับเซริด้าและทั้ง อี สอง ที่เล่นกับเซริด้าและไม่เล่นกับเซริด้าปัจจุบันก็มีทางเลือกเพิ่มมาครับสามารถเอา Cyrene มา buff ให้อยู่ในโหมด ulti ได้ตลอดอันนี้เล่นสบายหลังแปลงร่างจะจัดถ้าชอบก็ลุยส่วนถ้าคิดว่าเฮ้ยพี่มันใกล้ดาวใหม่แล้วว่ะจากประสบการณ์ที่เคยผ่านมาพอขึ้นดาวใหม่เนี่ยโอ้โห meta ใหม่มา ดี พี เอส gen ใหม่มาผมข้ามรอแบบนั้นได้ไหมก็ได้แล้วต่อมาน้องแมวครับเด่นเรื่องเสริม damage เป้าเดียวมี burst damage ที่แรงมากๆตามการเก็บจำนวนเหรียญหลักๆใน meta จะโดดเด่นในทีม Archer เพราะ speed เยอะจึง gen แต้มได้เก่งและเล่นกับทีมโจมตีต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในพลเฟยหรือคุณจะไปเล่นกับทีมสายแปะ debuff อย่างทีมโยมิก็ได้เหมือนกันนอกจากนั้นครับเอามาเพื่อช่วยลด cycle ในแต่ละทีมในกรณีที่เราต้องการปิด damage มอน เอ็ม โอ ซี ให้ได้ในช่วง ศูนย์ถึงสาม cycle อะไรประมาณเนี้ยสุดท้ายพี่ไมเดย์เฮ้ยจากที่ลองมานะเล่นกับ Cyrene นี่ดีเกินคาดว่ะเพราะไอ้ท่าหมัด God Slayer มันสามารถควบคุมจังหวะได้อะคือคุณจะเก็บไปต่อยตอนไหนคุณก็กดท่าไม้ตาย Cyrene ตอนนั้นอะแล้วประเด็นคือมันแรงขึ้นเยอะมากครับจากที่ test damage ใน เอ็ม โอ ซี ตีโจรล่าเปลวไฟนะใช้แค่หนึ่ง cycle เองปัจจุบันมีทางเลือกในการเล่นว่าจะไปกับซันเดย์หรือจะไปกับ Cyrene พี่ไมเดย์เขาเด่นใน เอ็ม โอ ซี ครับแต่คอนเทนต์อื่นๆถือว่ากลางๆนะถ้าอวยเปิดถ้าไม่อวยไม่ค่อยเชียร์ให้เปิดสักเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าตัวไม่เก่งนะครับแต่ว่า ดี พี เอส ที่ อี ศูน ด้วยกันน่ะบางตัวมันใช้งานได้หลากหลายมากกว่า สรุปภาพรวมมุมมองส่วนตัวนะ แบบไม่อวย ย้ำนะว่าส่วนตัว ผมให้ไฮยาซินน่าสุ่มมากที่สุดเพราะม้าอ้วงช่วยให้ ไอ ดี ผมสบายขึ้นเยอะมากจากการเอาไปเล่นหลาย ๆ ทีม ส่วน Cyrene เอามาประกอบทีมความทรงจำครับ บอกเลยโคตรโหดโคตร strong ทีมเดียว อคอนเทนต์ใน patch สามจุดเจ็ด ส่วนตัว ดี พี เอส ที่เหลือก็เปิดตามต้องการเลยนะ ข้าวไม่มีไฮยาซินก็ข้ามนอนไม่มีเซรีด้าก็ข้าม แต่ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสอะไรกับ meta หลักๆเปิดตามความชอบอยู่แล้ว คุณก็เปิดตามความชอบครับ ใครที่ยังลังเลอยู่ก็ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจก็ได้ วันพรุ่งนี้จะมีคลิปไกด์ Cyrene ฉบับเต็มเกือบ หนึ่ง ชั่วโมงมาให้ แล้วคุณค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าคุณอยากจะประกอบร่างทีมไหนหรือสุ่มตัวไหนนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกๆคนโชคดีกับกาชา ขอให้สุ่มแล้วออกไวทองมาเร็วๆ ขอให้สมหวังดังปรารถนา และถ้าเพื่อนๆกดไลค์ในคลิปคลิปนี้ขอให้ดวงดีแบบทวีคูณไปเลย เอาแบบกดโบ๊ะสิบ roll แรกออกอะไรเงี้ย <laughs> หรือไม่ก็กดโบ๊ะเฮ้ยเบิ้ลสองทองอะไรแบบเนี้ยเอาเป็นว่าขอให้ทุกคนโชคดีครับ และสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม ขอให้มันผ่านไปได้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อยากให้รู้ไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยจากอะไรก็ตาม ผมเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ สู้เว้ย ไปละบาย